ฉันลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่แอบหอมแก้มเธอเบาๆทั้งที่เธอไม่รู้ฝันกลางวันด้วยกันดอกไม้ของเธอกับฉันแค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินแต่เมื่อเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายกลายเป็นภาพของความทรงจำดีๆที่โดนสะกดไว้ ไม่มีเธอกับฉัน ไม่มีวันเหล่านั้นและไม่มีทางที่ฉันได้กุมมือเธอแม้คราใดดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร